เอาละค่ะแล้วเขาทำไปครบแล้วนะ3ขั้นตอน นะในที่สุดแล้วเนี่ยได้เลือกเรื่องว่าเรื่องอะไรนะคะ
เด็กเอาเรื่องมะพร้าวกับป.2
ป.2 ศึกษาเรื่องมะพร้าวใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
เอาละค่ะเรามาดูว่า คำถามที่อาจารย์จะถอดบทเรียนเด็กเนี่ยคืออะไรอาจารย์ลองเล่าให้ฟังว่าถ้าอาจารย์กลับไปเนี่ยดิฉันเป็นนักเรียน ท่านจะถามดิฉันว่ายังไงบ้างอะว่ามา
อาจารย์คะแต่ว่าไอ้คำถามพวกนี้คือเราเอามาไม่หมดอะค่ะเรามีเวลาน้อยก็เอามาเพียงบางส่วนนะคะ
ค่ะ
คำถามที่จะถามนักเรียนก็คือตอนนี้มันผ่านมาแล้วใช่ไหมคะเราก็ถามกลับไปว่านักเรียนมีการวางแผนในการไปสำรวจอย่างไร นักเรียนมีการวางแผนในการออกไปสำรวจอย่างไรนะคะ ข้อ2ก็นักเรียนใช้เวลานานเท่าไหร่ในการไปสำรวจ ข้อ3เรื่องที่ได้ มีความเหมาะสมกับนักเรียนอย่างไร ทำไมนักเรียนจึงเลือกเรื่องนี้ นักเรียนมีความรู้ในเรื่องนี้หรือไม่อย่างไร นักเรียนคาดว่าจะได้ประโยชน์จากการศึกษาเรื่องนี้ อย่างไรนะคะขอโทษค่ะนักเรียนคาดว่าจะได้ประโยชน์อะไรจากการศึกษาเรื่องนี้ นักเรียนคิดว่าสิ่งใดบ้างที่ทำให้งานสำเร็จ ค่ะนี่คือ คำถามบางส่วนจากสาม ขั้นตอนค่ะ
โอเคนะคะเราไม่มีผิดไม่มีถูกนะเราฟังเขาหมดก่อนนะแล้วเราคราวนี้เราจะวิจารณ์โดยรวมนะคะอ่ะคำถามของ ท่าน ในเรื่องของการถอดบทเรียนเนาะแล้วถ้าคำถามในการขั้นวางแผนขั้นตอนต่อไปอาจารย์ว่าไงนะ
ตอนต่อไปนะคะคำถามมีว่านักเรียนคิดว่าเรื่องที่เรื่องนี้มีแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาเพียงพอหรือไม่ ในการศึกษามีการใช้งบประมาณหรือไม่อย่างไร นักเรียนมีการวางแผนแบ่งงานกันอย่างไร การสร้างข้อตกลงก่อนออกปฏิบัติงานมีประโยชน์อย่างไรนี่เพียงบางส่วนค่ะ
เอาล่ะ จากขั้นตอนที่3เนี่ยนะ จากขั้นตอนที่3เนี่ยไปขั้นตอนที่4ขั้นที่4คือทำอะไรนะคะอาจารย์คะ
พัฒนาโจทย์ค่ะ จะตั้งคำถามอะค่ะแต่ว่าตอนนี้ประมาณว่าเหมือนเราเตรียมเด็กก่อนนะคะก่อนที่เด็กจะไปตั้งคำถามตรงนั้น
ตั้งคำถามใคร
เด็กตั้งคำถามในหัวข้อโจทย์วิจัยอะค่ะ แต่คำถามตรงนี้คือหมายถึงว่า ใช้ก่อนที่เด็กจะทำกิจกรรมส่วนนั้นนะคะ
การตั้งคำถามคือ ขั้นตอนกระบวนการตั้งคำถามคือตั้งคำถามเพื่อให้ได้โจทย์วิจัยใช่ไหม
ค่ะตอนนี้ได้เรื่องเพียงคร่าวๆว่ามะพร้าวแต่ว่าชื่อโจทย์จริงๆนั้นเรายังไม่เป็นที่เรียบร้อย
ยังไม่สรุปถูกไหมคะเพราะขั้นต่อไปเนี่ยก็คือพยายามที่จะ
ค่ะค่ะ
ตั้งคำถามร่วมกันในเรื่องของมะพร้าวพูดง่ายๆว่าหาโจทย์ต่างๆกระบวนการหาโจทย์ที่มันเกี่ยวข้องกับมะพร้าวถูกไหมคะ
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ขั้นตอนต่อไปเนี่ย เราจะใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ยังไงในการหาโจทย์เรื่องมะพร้าว ถูกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าเอ๊ะมันจะตกผลึกเรื่องของโจทย์ยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ก็ต้อง
ค่ะ
รู้ว่า ไปไกลกว่าเรื่องของได้โจทย์เนี่ยก็คือโจทย์ที่ว่านั้นเนี่ยจะต้องลงไปสู่การ ลงมือปฏิบัติ ลงมือสืบค้นเองไม่ใช่ได้โจทย์ที่เก๋ กิ๊บเก๋แล้วเอามาแปะแล้วบอกว่าได้โจทย์เก๋ๆจบแล้วไม่ใช่ถูกไหม
ค่ะ
งานของอาจารย์เนี่ยคืองานที่ได้โจทย์แล้วต้องลงไปทำแถมไม่ใช่อาจารย์ทำเองเด็กไปทำค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะเด็กไปทำค่ะ
การที่อาจารย์จะเตรียมการนะคะ เพื่อที่จะให้เด็กเรียนรู้ในขั้นตอนนี้อาจารย์คิดว่า เป้าหมายในการเรียนรู้ของเด็กในขั้นตอนกระบวนการที่4ควบ5เนี่ยนะ ก็คือการได้โจทย์วิจัยเนี่ยนะคะ เด็กจะต้อง เอาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการพิจารณา เพื่อ เลือก โจทย์วิจัยให้เหมาะสมใช่ไหม
ใช่ค่ะโดยเด็กตั้งคำถามเล็กๆฝอยๆเนี่ยเยอะมาก
อันนั้นคือวิธีการ
ค่ะ ค่ะ
ของงานวิจัย
ค่ะ
ถูกไหมคะ ตั้งคำถามไปเรื่อยตั้งคำถามไปเรื่อยแต่ในที่สุดจะนำไปสู่การพิจารณา ว่าโจทย์ไหนที่ เข้าท่านะคะ เดิมทีท่านมีสองทางเลือกตั้งโจทย์ไปเรื่อยเลยอาจจะมี100เรื่อง ถูกไหม
ค่ะ
ท่านก็ยังทำได้เหมือนเดิม
ค่ะ
ทำได้เหมือนเดิม
ค่ะ
ถูกไหมคะ แต่เราบอกว่าหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเอามาใช้เพื่ออะไรคะ เอามาใช้ในการคิดพิจารณา ถูกไหมเพราะฉะนั้นเด็กเอามาใช้ในการคิดพิจารณาเลือกเรื่องได้ไหมคะ
ค่ะค่ะ
จากสักคำถามย่อยไอ้20เรื่อง
ได้ค่ะเอาตรงนั้นมากระหมวดเข้าด้วยกันแล้วก็มาหาคำสำคัญ
ได้
keyword อะไรพวกนี้ค่ะแล้วก็เอามาตั้ง ก็เป็นเรื่องที่เด็กศึกษาได้อะค่ะ
คือไอ้ขมวดเป็นกลุ่มอย่างที่ท่านทำเรื่องวิจัยเนี่ยพวกเราไม่มาแตะเลยนะเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงไม่มาแตะนะมันเป็นกระบวนการสืบค้นกระบวนการที่จัดกลุ่มย่อยของโจทย์คำถามของวิจัยใช่ไหมคะ แต่ไอตอนเลือก5กลุ่มพิจารณา5กลุ่มเนี่ยมาเป็นเรื่องเดียวเนี่ย เด็กเนี่ย จะมีหลักในการพิจารณาอย่างไร อาจารย์สามารถที่จะตั้งโจทย์คำถามเพื่อให้เด็กใช้ในการพิจารณาว่าจาก5เอา1เนี่ย จะเลือกอย่างไรใช่ไหมอาจารย์
ค่ะ
ใช่ไหมใช่ไหม เพื่อนช่วยเพื่อนได้นะ อย่าปล่อยให้เขาเหงาอยู่คนเดียวนะเป็นหลักในการพิจารณาเพราะฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย อาจารย์อาจจะใช้คำถามเนี่ย ที่จะนำไปสู่การพิจารณาได้ถูกไหม เพราะโจทย์วิจัยที่เลือกนั้นเนี่ยในที่สุดต้องลงมือทำ เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ย คำถามควรจะเป็นอะไรบ้างเนี่ย คิดถึงเรื่องอะไร เวลาในการทำนะใช่ไหม 5M อย่างที่ว่าใช่ไหมตัวเองมีศักยภาพหรือเปล่าอยากทำโจทย์วิจัยเลิศสแมนแตน นะแต่ว่า ไม่มีความรู้ ไม่มี M money ไม่มี M material ใช่ไหม ไม่มี M man power ใช่ไหม เหล่านี้ใช่ไหม ก็ทำไม่ได้เพราะฉะนั้นคำถามของอาจารย์ก็คือ ถ้าจะเลือกเรื่องนี้หนูคิดว่าหนูมีศักยภาพ พอที่จะทำหรือไม่มีคำถามอะไรเหล่านี้อยู่ไหมใช่ไหม มีศักยภาพพอที่จะทำไหมแล้วถาม คำว่าศักยภาพคืออะไรคะคุณครู หนูยังไม่ค่อยแน่ใจ อ้าวก็ศักยภาพ อาจารย์กันที่มาบอกก็ศักยภาพภายในของตัวเองนั่นไง อ้าวแล้วคืออะไร เรามีความรู้หรือเปล่า ใช่ไหม เรามีเวลาแค่ไหนอันนี้เป็นเรื่องของเรา เรามีอะไรใช่ไหมตามที่ถามอ้าวแล้วถ้าตัวเองพร้อมแค่นี้ขาดแค่นี้ ศักยภาพภายนอกที่จะมาเป็นตัวช่วยเราพร้อมไหม อาจารย์ก็ต้องตั้งคำถามแล้ว ว่าถ้าเรามีความรู้ไม่พอใครจะมาช่วย ถ้าเราไม่มีเงินเราจะทำยังไง แล้ว ถ้าจะไปเก็บข้อมูลจริง คิดถึงวิธีการปฏิบัติด้วยนะดิฉันชอบใจเหลือเกินตอนที่อาจารย์พูดถึงเรื่องของงานของตัวเองอะ และอาจารย์บอกว่าไม่ใช่แค่คิดในเรื่องของวิชาการในห้องนะต้องคิดด้วยว่าถ้าฉันเปลี่ยนบทบาทจากครูผู้สอนเปลี่ยนมาเป็นครูผู้ทำกระบวนการเนี่ยฉันต้องคิดเยอะนะฉันต้องคิดเรื่องของการประสานกับพ่อแม่เขาด้วยนะฉันต้องคิดถึงเรื่องฉันต้องประสานกับชุมชนด้วยนะฉันต้องคิดเรื่องของการเดินทางฉันต้องคิดเรื่องของความปลอดภัยของเด็กฉันต้องคิดเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆที่จะต้องใช้ แล้วเวลาเด็กทำเองเด็กต้องคิดพวกนี้ไหมคะ
เด็กก็คิดค่ะ
แล้วอาจารย์พาให้เด็กคิดได้ไหมคะ
ได้ค่ะเพราะปีที่แล้วที่ทำก็คือเด็กคิดนะคะเช่นตั้งแต่ทำหนังสือขออนุญาตออกไปแหล่งเรียนรู้
ไม่เราดิฉันไม่ได้ถามว่ากิจกรรมแต่ดิฉันถามว่าท่านตั้งคำถามเพื่อให้เด็กฉุกคิดได้หรือเปล่า
อ๋อ ค่ะ
ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นท่านอาจจะต้องมีประเด็น
ค่ะ
เรื่องการเตรียมการ ประเด็นเรื่องของความสามารถของตัวเองประเด็นเรื่องความรู้ประเด็นเรื่องอะไรท่านก็ลองย้อนดูในเรื่องของคำถามต่างๆที่อาจารย์ดุสิตให้ เห็นไหมคะอ่ะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะแล้วก็ในที่สุดแล้วอาจารย์จะสาวไปได้ แต่อันเนี้ยเขาเริ่มต้นมาดีแล้วนะอาจารย์กันวิมาจะเติมให้ค่ะเชิญค่ะ
พอดีพอคุณเปาบอกแบบนี้นะคะเพื่อง่ายกับตัวอาจารย์เวลาอาจารย์จะตั้งคำถามถามเด็กอ่ะเหมือนถามเรื่องศักยภาพอ่ะพูดง่ายว่าถามตัวเด็กพร้อมกับถามสิ่งที่เป็นปัจจัยภายในภายนอกที่พี่ชอบพูดนะปัจจัยภายในคือตัวเด็กปัจจัยภายนอกที่เกื้อหนุนให้เด็กไปทำงานสำเร็จอาจารย์ก็คิดเลยว่าเหมือนถามว่าตั้งแต่นักเรียนจะเลือกเรื่องนี้นักเรียนคิดว่านักเรียนทำได้ไหม เนี่ยสมมติแบบเนี้ยเด็กก็ต้องเริ่มคิดเลยใช่ไหมคะ
ทำได้ไหมมีโอกาสทำได้ทำสำเร็จไหม
อะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็ความรู้ของนักเรียนเพียงพอแล้วหรือยังที่จะทำเรื่องนี้นี่คือถามตัวศักยภาพเด็กนะคะถามความรู้ความสามารถของเขาที่เขาทำได้ไหมแต่พอถามว่ามีแหล่งเรียนรู้ เนี่ยพอแหล่งเรียนรู้เนี่ยมันจะเป็นปัจจัยภายนอกแหละที่มันจะเกื้อหนุนแบบเนี้ยนะคะ
ค่ะ แหล่งเรียนรู้ในชุมชนนะคะ
ค่ะ ค่ะมันก็จะเป็น ในลักษณะเนี้ยเพราะนั้นเราตั้งหลักไว้ก่อนเลยว่าอันดับแรกถ้าเราจะตั้งคำถามคือถามปัจจัยภายในก่อน แล้วเราก็ถามปัจจัยภายนอกมันจะตอบความพอประมาณของเด็กได้ ใช่ไหมคะ ส่วนเหตุผลของการทำมันเดี๋ยวมันก็จะไล่มามันจะ ร้อยลัดมาด้วยกันแล้วพอถามว่าแล้วจะทำให้สำเร็จแต่มันทำได้อย่างไรเนี่ยเหมือนเด็กจะต้องวางแผนต้องคิด นะลองถ้าสมมุติว่าจะไปสำรวจเนี่ยระยะทางมันไกลจะต้องทำยังไงจะต้องมีรถไหมจะต้องขอใครอะไรเนี่ยเขาก็จะคิดไปเรื่อยๆโดยการคิดของเด็กมาจากการถามของครู ค่ะ